สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะในเรื่องนิราศภูเขาทองในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเราได้ถอดความกันไปแล้วในตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะคะวันนี้เข้าสู่ตอนที่สามแล้วนะคะที่เราจะมาถอดความเนื้อหาในเรื่องนิราศภูเขาทองกันต่อนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วมาลงเรือไปถอดความกันต่อเลยค่ะ ถึงสามโคกโศกถวิลถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรีประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัวนะคะบทนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะคะสุนทรภู่เนี่ยกำลังเดินทางมาถึงที่ไหนคะถึงสามโคกใช่ไหมคะสุนทรภู่เนี่ยก็ได้บอกว่าเมื่อมาถึงสามโคกนะคะก็ได้คิดถึงนะคะคิดถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งพระองค์เนี่ยปกครองเมืองกรุงเทพอยู่นะคะ พระองค์ได้พระราชทานนามเมืองสามโคกนะคะซึ่งเป็นเมืองปทุมธานีจะทำไมถึงเปลี่ยนว่าเป็นเมืองปทุมธานีคำว่าปทุมก็คือบัวนะคะส่วนธานีก็คือแปลว่าเมืองเมืองที่มีบัวนะคะเพราะว่าสามโคกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีสระบัวจำนวนมากนะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยก็เลยเปลี่ยนชื่อให้นะคะเป็นเมืองปทุมธานีนะคะภูมิทัศน์ของ สถานที่ตรงนั้นนะคะ โอ้พระคุณสูญลับไม่กลับหลัง แต่ชื่อตั้งก็ยังอยู่เขารู้ทั่ว แต่เรานี้ที่สุนทรประทานตัว ไม่รอดชั่วเช่นสามโคกยิ่งโศกใจ บทนี้นะคะสุนทรภู่เนี่ยก็ได้พูดถึงเมืองปทุมธานีต่อนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยจะเสด็จสวรรคตไปแล้วใช่ไหมคะแต่ชื่อปทุมธานีเนี่ยก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันยังอยู่ตลอดไปนะคะแต่ทำไมชื่อของตัวเองนะคะชื่อของสุนทรภู่เนี่ยก็คือขุนสุนทรโวหารนะคะที่ได้รับพระราชทานนามมาเนี่ยแต่กลับไม่มีชื่อในแผ่นดินนะคะหลังจากที่พระองค์เนี่ยสวรรคต ซึ่งต่างจากเมืองปทุมธานีนะคะเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบว่าทำไมชื่อเมืองปทุมธานีเนี่ยยังคงอยู่แต่ชื่อของตัวเองนะคะขุนสุนทรโวหารที่ได้พระราชทานนามมาเนี่ยเมื่อ พระองค์สวรรคตไปแล้วทำไมชื่อของตัวเองเนี่ยก็ไม่ปรากฏอยู่ในแผ่นดินนะคะ สิ้นแผ่นดินสิ้นนามตามเสด็จ ต้องเที่ยวเตร็ดเตร่หาที่อาศัย แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลี สิ้นแผ่นดินนะคะ คืออะไรคะนักเรียน เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสวรรคตแล้วก็คือ หมดช่วงของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยไปแล้วใช่ไหมคะ ต้องเตร็ดเตร่เที่ยวหาที่อาศัยบอกว่าสุนทรภู่เนี่ยก็ต้องเร่ร่อนหาที่อาศัยนะคะ เพราะขณะนี้เนี่ยไม่มีบ้านอยู่นะคะ ไม่มีที่ให้อยู่อาศัย แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลี สุนทรภู่เนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะเกิดชาติไหนนะคะ ก็ขอให้ได้เป็นข้ารับใช้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยตลอดไปนะคะ สิ้นแผ่นดินขอให้สิ้นชีวิตบ้าง อย่ารู้ร้างบงกฎบทสี เหลืออาลัยใจตรมระทมทวี ทุกวันนี้ก็สั่งตายทรงกายมานะคะ บทนี้สุนทรภู่เนี่ยได้บอกว่าพอพระองค์เนี่ยสวรรคตนะคะ สุนทรภู่เนี่ยก็ขออยากตายตามไปด้วย ก็ขอให้ตายตามไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับใช้แล้วก็พึ่งพระองค์ คำว่าบงกฎบทสีนะคะ ก็คือหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ในที่นี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เศร้าโศกนะคะ ทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งเลย ทุกข์ใจมากเลยนะคะ ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ โดยที่ชีวิตเนี่ยไม่มีจุดมุ่งหมายเลยนะคะ ถึงบ้านงิ้วเห็นแต่งิ้วละลิ้วสูง ไม่มีฝูงสัตว์สิงกิ่งพฤกษา ด้วยหนามดกรกดาษระดะตา นึกก็น่ากลัวหนามขามขามใจ บทนี้นะคะ สุนทรภู่ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงที่ไหนแล้วคะ ถึงบ้านงิ้วนะคะ บอกว่าเมื่อมาถึงบ้านงิ้วเนี่ยนะคะ ก็เห็นมีแต่ต้นงิ้ว ต้นงิ้วเนี่ยเป็นยังไงคะ สูงลิ่วเลยใช่ไหมคะ ก็คือสูงมากนะคะ ไม่มีฝูงสัตว์สิงกิ่งพฤกษานะคะ คำว่าสิงเนี่ยก็คืออยู่ พฤกษาก็คืออะไรคะนักเรียน ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ บอกว่าไม่มีนกหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะ อยู่บนกิ่งไม้เลย ด้วยหนามดกรกดาษระดับตานะคะ เพราะว่าต้นงิ้วเนี่ยเป็นยังไงคะ มีหนามขึ้นอยู่มากมายนะคะ นึกก็น่ากลัวหนามขามขามใจนะคะ บอกว่าเมื่อนึกแล้วเนี่ยก็น่ากลัวนะคะ กลัวหนามนะคะ เกรงใจหนาม คำว่าขามนะคะนักเรียนก็คือเกรง ขามใจก็คือเกรงใจ เกรงใจ เกรงกลัวหนามใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ไม่มีสัตว์เนี่ยมาอยู่อาศัยเลย งิ้วนรกสิบหกองคุลีแหลม ดังขวากแซมเสี้ยมแทรกแตกไสว ใครทำชู้คู่ท่านครั้นบรรลัย ก็ต้องไปปีนต้นหน้าขนพองนะคะงิ้วอยู่ที่ไหนคะนักเรียนงิ้วอยู่ในนรกใช่ไหมคะเราก็เคยได้ยินการเล่าลือคำเล่าลือใช่ไหมคะเกี่ยวกับต้นงิ้วนะคะว่าเป็นต้นไม้ที่มีหนามแหลมคมนะคะ เขาบอกว่างิ้วในนรกเนี่ยยาวถึงสิบหกข้อนิ้วเลยนะคะแหลมเหมือนกับไม้ไผ่เหลาทำกับดัก อ่านะคะเป็นอาวุธอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะซึ่งนะคะคนที่จะต้องปีนต้นงิ้วเนี่ยก็คือคนที่ มีชู้นะคะเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปปีนต้นงิ้วในนรกนะคะ เราเกิดมาอายุเพียงนี้แล้ว ยังคลาดแคล้วครองตัวไม่มัวหมอง ทุกวันนี้วิปริตผิดทำนองเจียนจะต้องปีนบ้างหรืออย่างไรนะคะบทนี้เนี่ยสุนทรภู่บอกว่า สุนทรภู่เนี่ยเกิดมาอายุก็มากแล้วอายุเพียงนี้แล้วก็คืออายุมากแล้วนะคะแต่ยังครองตัวอยู่ในศีลธรรมนะคะไม่มีชู้แต่ทุกวันนี้เนี่ยผู้คนวิปริตนะคะผู้คนเป็นยังไงคะมีชู้กันมากนะคะคงต้องไปปีนต้นงิ้วในนรกกันบ้างนะคะ ต่อไป โอ้คิดมาสารพัดจะตัดขาด ตัดสวาทตัดรักมิยักไหว ทวินหวังนั่งนึกอนาถใจ ถึงเกาะใหญ่ราชครามพอยามเย็นนะคะ บทนี้สุนทรภู่นะคะได้บอกไว้ว่าทั้งหมดที่คิดมานั้นนะคะสุนทรภู่เนี่ยสามารถตัดขาดได้นะคะในเรื่องของการมีชู้หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆแต่สุนทรภู่บอกว่าการตัดความรักนั้นเนี่ยยากยิ่งนักนะคะเมื่อเมื่อนั่งคิดไปเรื่อยๆนะคะความอนาถใจความ หดหู่เนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะเรือเนี่ยก็ค่อยๆเดินทางล่องลอยมาเรื่อยๆจนถึงเกาะใหญ่ราชคามนะคะ ดูห่างย่านบ้านช่องทั้งสองฝั่ง ระวังทั้งสัตว์น้ำจะทำเข็นเป็นที่อยู่ผู้ร้ายไม่วายเว้นเที่ยวซ่อนเร้นตีเรือเหลือระอา บทนี้นะคะสุนทรภู่ได้บอกว่าเมื่อมองไปนะคะก็เห็นบ้านเรือนต่างๆเนี่ยอยู่ห่างจากสองฝั่งมากนะคะในที่นี้เนี่ยต้องระวังจระเข้จะทำร้ายนะคะระวังทั้งสัตว์น้ำจะทำเข็นสัตว์น้ำในที่นี้ก็คือจระเข้นะคะจะมาทำร้ายทำเข็นก็คือทำร้ายนะคะ เป็นที่อยู่ผู้ร้ายไม่วายเว้น ทั้งที่นี่เนี่ยก็ยังเป็นที่อยู่ของใครคะ ของโจรของผู้ร้ายใช่ไหมคะ เที่ยวซ่อนเร้นตีเรือเหลือระอานะคะ ก็คือผู้ร้ายเนี่ยจะมาคอยดักตีเรือนะคะ ก็คือมาขโมยสิ่งของมาค้นรื้อสิ่งของนะคะ สุนทรภู่คิดแล้วเนี่ยก็เบื่อยิ่งนักนะคะ เกิดความเบื่อหน่ายมากเลยนะคะ พระสุริยงลงลับพยับฝน ดูมัวมนมืดมิดทุกทิสา ถึงทางลัดตัดทางมากลางนา ทั้งแฝกคาขแมกกขึ้นรกเรียว บทนี้นะคะ สุนทรภู่บอกว่าเมื่อพระอาทิตย์เนี่ยตกนะคะ ก็มีเมฆมืดครึ้มนะคะ จนดูมืดมัวไปทุกทิศทุกทางเลย ถึงทางลัดตัดทางมากลางนานะคะ สุนทรภู่ได้บอกว่าตนเนี่ยได้พายเรือถึงทางลัดนะคะ ซึ่งเป็นทางตัดกลางนา ก็เห็นนะคะว่ามีมีอะไรบ้างคะ แฝกคาขแมกกนะคะ มีต้นแฝก ต้นคานะคะ ต้นขแมแล้วก็ต้นกกเนี่ยขึ้นปะปนกันอยู่มากมายเลย รกไปหมดเลยนะคะ เป็นเงาง้ำน้ำเจิ่งดูเวิ้งว้าง ทั้งกว้างขวางขวัญหายไม่วายเหลียว เห็นดุ่มดุ่มหนุ่มสาวเสียงกราวเกลียว ล้วนเรือเพรียวพร้อมหน้าพวกปลาเอ่ย บทนี้นะคะ สุนทรภู่ได้บอกว่าเห็นเงาของต้นพวกนี้นะคะ ทอดน้ำทำให้ดูเวิ้งว้างนะคะ ดูกว้างขวาง เลี้ยวมองทีไรก็รู้สึกขวัญหายทุกทีเลยนะคะ บอกว่าเมื่อมองเห็นเงาของหญิงชายนะคะ ทั้งยังเสียงคุยกัน เรือของพวกเขาเนี่ยเปรียวเล็กแล้วก็มีปลาอยู่บนเรืออีกด้วยนะคะ เขาถ่อคลองว่องไวไปเป็นยืด เรือเราฝืดเฝือมานิจาเอ๋ย ต้องถ่อค้ำร่ำไปล้วนไม่เคย ประเดี๋ยวเสยสวบตรงเข้าพงรก บทนี้นะคะ สุนทรภู่เนี่ยได้บอกว่าในขณะที่เจอชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านพวกนั้นเนี่ยก็ถ่อเรือคล่องแคล่วเดินทางไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่เรือของสุนทรภู่เนี่ยไปได้ช้ามากนะคะ ช่างน่าสงสารลูกศิษย์ที่ต้องถ่อเรืออย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ ถ่อค้ำก็คือไม้ที่ถ่อไปหน้าไปหลังนะคะ ไว้ค้ำเรือนะคะ ไว้ยันเรือให้ไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ไม่เคยเส้นทางก็คือไม่คุ้นเคยเส้นทางนั่นเอง บางทีเรือเนี่ยก็เสยเข้าพงหญ้ารกรุงรังนะคะ กลับถอยหลังรั้งรอเฝ้าถ่อโถน เรือขย้อนโยกโยนกระโถนหก เงียบสงัดสัตว์ป่าคณานก น้ำค้างตกพร่างพรายพระพายพัด บทนี้นะคะสุนทรภู่ได้บอกว่าจะถอยหลังก็เป็นยังไงคะถอยยากนะคะเรือก็โคลงนะคะขย้อนขย้อนก็คือโคลงเคลงอะค่ะเรือแกว่งซ้ายแกว่งขวานะคะจนกระโถนใส่หมากเนี่ยหกนะคะเงียบสงัดสัตว์ป่าคณานกเป็นยังไงคะพอเงี่ยหูฟังเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงสัตว์เลยสักตัวนะคะน้ำค้างตกพร่างพรายพระพายพัดบอกว่ามีแต่น้ำค้างตกนะคะเพราะพระพายแปลว่าอะไรคะแปลว่าลมนะคะเพราะว่าลมเนี่ยพัด สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะถอดความถึงหน้านี้ก่อนนะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะคุณครูก็ยังฝากเหมือนเดิมนะคะใครที่ไม่เข้าใจคำศัพท์หรือว่าถอดความไม่ทันนะคะนักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะไปจดคำศัพท์หรือว่าจดความหมายนะคะถอดความตามหลังได้นะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับมาถอดความในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ